ค่ะกราบสวัสดีค่ะอาจารย์ คือไม่สบายใจนะคะ คือว่าพนักงานด้วยกัน ประมาณว่าเขาถูกไล่ออกนะคะ แล้ว เขาก็ ปูไม่แน่ใจว่าเขาได้รับเงินเดือนเงินสวัสดิการนั้นเต็มไหม ถึงแม้ว่าปูจะรู้จักเจ้าของร้านดีว่าเขาใจดีมีเมตตา แต่คือปูไม่เห็นในการกระทำในตรงนั้นนะคะ ว่าเขาให้เงินเดือนไหม หรือให้เป็นเงินชดเชยอะไรไหม ปูไม่เห็นนะคะ แล้วเขาไปฟ้องศาลไงคะ ศาลเขาก็เลย ทั้งที่เจ้าของร้านปูก็เป็นลูกหลานกษัตริย์ของประเทศนี้อะนะคะ เผอิญ ในวันที่เขามีเรื่องมีราวกันปูก็ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์อะไรด้วยหรอกค่ะ แต่มาวันนี้ บอสเรียกไปบอกว่า พรุ่งนี้นะให้เธอไปกับคนพนักงานอีก2 คนอะไรเงี้ยไปเป็นพยานให้ฉันนะว่าเธอเห็นว่าฉันให้เงินเขา เลย มีความรู้สึก มันบอกไม่ถูกค่ะอาจารย์ว่า เราไปทำร้ายเขาหรือเปล่าหรือว่าทั้งๆที่เราไม่เห็นเลยอย่างเงี้ยนะคะอาจารย์ ก็เลยไม่มั่นใจอะค่ะ ถ้าไม่ไปเราก็คือจะผิดใจกับเจ้านาย แต่ถ้าเราไปเราจะเป็นบาปในใจเราไหมอย่างเงี้ยนะคะอาจารย์เพราะว่าเราไม่เห็นเหตุการณ์ในวันนั้นเลยนะคะแล้วเพื่อนคนนี้ก็ เป็นชาวฟิลิปปินส์ค่ะแต่เขาก็ออกไปแล้วล่ะค่ะออกไปตั้งแต่เกือบเดือนได้แล้วนะคะอาจารย์
นี่เป็นปัญหาที่หลายๆคน ต้องเจอ คือต้องเผชิญ กับทางเลือกระหว่างความถูกต้อง ความถูกธรรม ความถูกใจ และต้องอยู่ในสถานการณ์ ที่เลือกไม่ได้ เพราะปัจจัยที่ควบคุมไม่ได้ นายจ้างบ้าง พ่อแม่บ้าง สามีบ้าง สังคมบ้าง ผมเข้าใจว่าทุกคนคง มีคำตอบลึกๆอยู่ในใจนะ ว่า อะไรคือความ ถูกต้อง อะไรคือความดีงาม และถ้าเราเลือกได้เราก็พร้อมที่จะทำในสิ่งที่เรียกว่าความถูกต้องและดีงามกันทุกคน แต่ถ้าหากว่าจิตใจของเราไม่ได้เข้มแข็งพอ มันมีความกลัว มันมีความไม่รู้ ซึ่งความกลัวก็เป็นส่วนหนึ่งของอวิชชาก็คือความไม่รู้เนี่ย เหยียบย่ำหัวใจกดให้ปรมาณูใจเราไม่กล้าเผย กำลังของจิตออกมา ถามว่าผิดไหมก็ไม่ผิดหรอกครับ เพราะถ้าภูมิมันพอมันก็จะ มีความอาถรรพ์ในตัวเองที่จะเลือกที่จะทำในสิ่งที่มันถูกได้ อาจารย์จะให้วิธีการอย่างนี้นะเปลยมาซะยาวๆคิดว่ามันน่าจะเหมาะกับปู่ มากแล้วล่ะ คืนนี้ทั้งคืนแผ่เมตตาให้กับ ชาวฟิลิปปินส์คนนั้น และถ้าหากว่าปู่จะต้องเลือกทำสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ลงไป โดยเฉพาะการพูด ในสิ่งที่ปู่บอกว่าปู่ไม่เห็นแต่ต้องไปพูดว่าเห็นเนี่ย ให้ปู่ร่วมไปกับเขาแค่กิริยาทางวาจา กิริยาทางกายเท่านั้น แต่กิริยาทางใจ ให้ตะโกนในหัวใจดังๆว่ากูไม่เห็น กูไม่รู้กูไม่แน่ใจ I'm not sure เมื่อกิริยาทางใจมันบิดมันไม่เห็นด้วย มันไม่ยอมรับ บาปมันจะลดลงครับ บาปมันจะลดลง ไล่แผ่เมตตาไปให้เขามากๆแผ่เมตตาให้เขาเยอะๆให้คนนั้นเยอะๆอย่าให้เป็นบาปเป็นเวร ต่อกัน นี่คือวิธีแก้ไขที่ อาจารย์แนะได้เท่านี้ นะ
ค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์กราบขอบพระคุณค่ะที่เป็นห่วงนะคะ จะบอกว่ายังไงดีล่ะคะ อยากจะบอกว่า วันนี้ทำงานนะคะทั้งวันนะคะเพิ่งกลับมาจากถึงบ้านนะคะอาจารย์ มันรู้สึกได้สัมผัสได้กับความสุขที่มัน เกิดจากความที่เรา ไม่อยากที่จะทำอะไรไม่อยากที่จะทำอะไร ไม่อยากที่จะทำร้ายใครอะไรอย่างใดนะคะ คือเมื่อคืน ก็แผ่เมตตานั่งสวดมนต์ ส่วนพระคาถาจักรพรรดิของหลวงปู่ดูนี่คือสวดเป็นประจำอยู่แล้วนะคะอาจารย์ ก็เลยอธิษฐานตามภาพที่อาจารย์ ส่งมาให้ปู่นะคะคิด มองนานๆแล้วก็นึกถึงพลังนึกถึง อันการอธิษฐานจิตนะคะ ทำตามที่อาจารย์สอน ในการอธิษฐานตลอดนะคะ เผอิญก็วันนี้ก็ถึงไปถึงที่ร้าน ก็ ปูยอมรับจริงๆค่ะว่าปาฏิหาริย์มีจริง บุญส่งผลเร็วจริงๆการอธิษฐานจิตที่อาจารย์สอน คือทำได้จริงๆมันเหมือนกัน เป็นการ จูนพลังงานแล้วก็ ประมาณว่า เขาจะเรียกว่าไงคะ บุญออนไลน์อะไรประมาณนี้นะคะ ไปถึง เขาก็เรียกคัดตัวอะไรกันไปแบบว่าคล้ายๆกับว่า เขาจะซักซ้อมกันถึงว่าก่อนที่จะไปสั่งกันควรจะต้องพูดอะไรอย่างไรแบบไหนนะคะ เชื่อไหมคะปูอธิษฐานจิตไว้ว่า ตัวปูเอง ไม่เคยคิดที่อยากจะทำร้ายใครไม่อยากคิดจะแทงข้างหลังอะไรใคร ถึงคนคนนั้นเขาจะเป็นชาวฟิลิปปินส์ แต่ ในความเป็นคนเขาก็มีศักยภาพเหมือนกับเราเนี่ย ไม่แน่ใจว่า จะเป็น จะมีความรู้สึกอย่างไรถ้าเราไปเหมือนกับเป็นการทำร้ายเขาอะค่ะ ไปถึงปุ๊บ ทั้งที่ปูมองไปแล้วเนี่ยปู ในเอาช่วง appointment ในสมุดนัดปูเนี่ย ไม่สามารถที่จะ มีลูกค้านะคะ เผอิญ มันเหมือนเสียงระฆังที่มาช่วยชีวิตนะคะลูกค้าเข้ามา เห็นหน้าปูปุ๊บ แกก็เลยบอกว่าเมื่อวานนี้แกลืมนัดนะแกว่าแกจะนัดพอดีนะให้ทำเล็บทำผมอะไรให้ประมาณเนี้ย เชื่อไหมคะอาจารย์ ปูรอดหวุดหวิดค่ะเพราะว่าปูมีนัดกับลูกค้ามานัดพอดี ซึ่งมันเป็นอะไรที่ปูเหมือนยกภูเขาออกจากอกนะคะอาจารย์ความรู้สึกแบบนี้ งานยุ่งทั้งวันนะคะวันนี้บอกตรงๆค่ะ แต่เป็นยุ่งการยุ่งแบบทำงานไปแล้วก็ยิ้มยิ้มแล้วก็ดีใจที่ตัวเองเหมือนกับตัวเองรอดอะไรจากสักอย่างเองประมาณนี้แหละค่ะอาจารย์ เพิ่งกลับมาถึงบ้านก็เลยคิดว่า กราบขอบพระคุณค่ะอาจารย์ที่เมตตาชี้แนะ ในทางที่ถูกที่ตรงมาตลอดนะคะ แล้วก็กราบขอบพระคุณความห่วงใยความเมตตาของกัลยาณมิตรในกลุ่มบุญบำบัดด้วยมาณที่นี้ด้วยนะคะอาจารย์ กราบสาธุค่ะอาจารย์